ตัดชุดค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไทย ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง คุณลูกค้าคะลายดอกแก้วใหญ่สวยมากๆนะคะ คุณลูกค้าคะลายดอกแก้วใหญ่สวยๆเลยแบบนี้ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ สี่หลาเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่หลาเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงคุณลูกค้าคะเรามีเฉดสีส้มนะ แล้วก็ผืนนี้ค่ะจะเป็นสีแดงอมชมพูนะ คุณลูกค้าค่ะแล้วผืนนี้ค่ะสีม่วงค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้านะคะ จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อนะคะ ผ้านะคะ สีส้มเนาะสี่หลานะคะ แล้วก็คุณลูกค้านะคะ คุณอิงฟ้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ก็จะเป็นนะคะ สีแดงอมชมพูผืนนี้ค่ะ ตัดเป็นชุดเดรสนะคะ วันนี้นะคะ ตัดเป็นรูปแบบชุดเดรสยาว คุณลูกค้าขาตัดเป็นชุดเดรสยาวสวยค่ะ คุณลูกค้าขาซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย อยากตัดชุดไทยนะคะ อยากตัดนะคะ ผ้าไทยรูปแบบไหนสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย แล้วผ้ารุ่นนี้ถ้าสี่หลาต้องขอบอกก่อนว่าสามารถนำไปตัดเป็นชุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนต้นก็ตัดได้ ทรงไทยจิตรลดาก็ตัดสวยค่ะ คุณลูกค้าขาใช้ผ้าสี่หลาใช้ผ้าสี่หลาตัดได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยหรือว่านะคะ คุณลูกค้านะคะ รอบอกนะคะ ไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ ความยาวชุดนะคะ อยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้ว ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบชุดรูปแบบนี้ คุณลูกค้าใช้ผ้าแค่สองหลาค่ะ คุณลูกค้าใช้ผ้าแค่สองหลานะคะ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้แล้วนะคะสองหลาราคาเท่าไหร่คะห้าร้อยเก้าสิบบาทสองหลาวันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าจะรับผ้าไปตัดเอง หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ เดี๋ยวพามาดูมาชมนะ คุณลูกค้าค่ะว่าสีไหนเป็นอะไรยังไงคุณพี่จ๋าขอบอกก่อนว่าเนื้อนุ่มแน่นอนค่ะ สัมผัสแรกคือนุ่มเลย คุณลูกค้าขาเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยมากๆผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยมากๆค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อนะคะ สั่งซื้อไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย งานผ้าไทยผ้าทองงานผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องนะคะผืนนี้ลายดอกแก้วใหญ่ลายดอกแก้วใหญ่ ๆ แบบนี้คุณลูกค้าขาสวยเนาะเนื้อเรียบเนียนมากๆนะคะ ถ้าตัดเป็นชุดนี่คือสวยหรูหรามากๆเลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้นะคะจะเป็นสีแดงอมชมพูนะ คุณลูกค้าขาจะเป็นสีแดงอมชมพูค่ะสวยค่ะ สวยเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เลย สวยเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้เลย ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อ say hello ทักทายเข้ามาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้า เป็นไงคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรส คุณลูกค้านะคะ จะนำไปตัดเป็นเสื้อกับผ้าถุงนะ หรือว่าตัดเป็นเสื้อกับกระโปรงก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะสองหลาวันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบบาท สองหลาวันนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้ารับสี่หลาวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ผ้าตัดชุดของร้านแม่มะลิผ้าไทยไม่ได้มีแค่ผ้าพื้นนะ เรายังมีผ้าลายไทยสวยๆนะคะ เป็นงานผ้าไทยกัดลาย มาให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมอีกหลากหลายเฉดสีแล้วอีกหลากหลายลายด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขาผืนที่นุ่มทาบอยู่ตอนนี้นะ จะเป็นสีแดงอมชมพู จะเป็นสีแดงอมชมพู สวยสดใสมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด อยากให้ดูอยากให้ชมว่าเนื้อผ้านุ่มมาก อยากให้รู้เลยว่าผ้านะคะ เนื้อผ้านุ่มๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้ ตัดเป็นชุดไทยเรือนต้นค่ะ ทรงไทยเรือนต้นวันนี้ค่ะ สองพันห้าร้อย บาท ค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ หรือว่าอยากตัดเป็นทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าคะค่าตัดอยู่ที่นะคะทั้งค่าผ้าทั้งค่าตัดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ ที่ say hello ทักทายเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าขอบพระคุณทุกท่านเลยนะ ต่อมากับสีม่วงค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีม่วง สีม่วงพระเทพนะคุณลูกค้าค่ะผืนนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงพระเทพสวยคลาสสิก มีความเข้มด้วยเห็นไหมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลายชัดมากใช่ไหมคะลายชัดสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ๆจ๋านะคะ ถ้าสองหลาแบบนี้เหรอสองหลาแบบนี้ตัดเป็นนะคะ เป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่ก็ได้ เป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็สวยค่ะ คุณลูกค้าขารอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ ความยาวชุดไม่เกิน สามสิบห้า ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า นิ้ว ใช้ผ้าแค่สองหลาก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้แล้ว ได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้ว คุณพี่จ๋าอัดผ้ากาวเต็มผืนก่อนนะ อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นก็วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยนะคะ ผืนนี้สีม่วง ผืนนี้สีม่วงสวยคลาสสิกมากๆเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วย คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้ค่ะ ผ้าตัดชุดนะคะสี่หลาค่ะสี่หลานะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่ง หกศูนย์ศูนย์แปด คุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะ ของขวัญของฝากจุใจมากๆ คุณลูกค้าค่ะนอกเหนือจากถุงผ้าบิดช็อปใบใหญ่ๆแบบนี้แล้ว คุณพี่จ๋าคุณพี่ยังจะได้รับนะคะ กระเป๋าหนัง พี ยู ค่ะ กระเป๋าหนัง พี ยู สวยๆ น่ารักแบบนี้ค่ะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ ที่เป็นหนัง พี ยู แบบนี้ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยนะคะ ตอนนี้จะมีสีดำ มีสีน้ำตาล แล้วก็สีเขียว คุณลูกค้าค่ะทางร้านขออนุญาตเลือกให้นะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยขออนุญาตเลือกให้ ตอนนี้เหลืออีกแค่ ห้า ใบสุดท้าย ห้าสิทธิ์สุดท้ายเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าตัดชุดนะ วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อผ้าตัดชุด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในวันนี้คุณลูกค้าจะได้รับของขวัญของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ฟรีนะคะ คุณลูกค้าคะได้ซื้อผ้าตัดชุดในราคาสุดพิเศษแล้ววันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับของขวัญของฝากแบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้มอบให้เลยนะ คุณลูกค้าคะเราก็มีถุงผ้านะคะแล้วก็มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ ที่เป็นหนัง พี ยู สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ จัดถึงแค่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะพี่ๆจ๋างานผ้าไทยสวยๆแล้วได้ได้ผ้าสวยๆนะคะ ได้ผ้านุ่มๆไปตัดเย็บเพิ่มเติมแล้ววันนี้คุณลูกค้ายังจะได้รับของขวัญของฝากน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีด้วยนะคะ แต่กระเป๋านะคะ ที่กระเป๋าใส่โทรศัพท์เนี่ยมีสายสะพายแบบเนี้ยนุ่มขออนุญาตเลือกให้นะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้า อยากได้สีไหนชอบสีไหนคะ ชอบสีส้มไหม สีส้มก็สวยนะ สีส้มก็สวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะพอดีสวยเลยค่ะนี่ สีส้มก็สวยค่ะนี่เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าประมาณสีส้มอิฐประมาณนี้นะคะ ประมาณสีส้มอิฐโอเคนี่ค่ะ สีส้มก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยไหม ถ้าชอบสีส้มเลือกผืนนี้ได้เลย ถ้าชอบสีส้มคุณลูกค้าสามารถเลือกผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ถ้าอยากให้ทางร้านของเราตัดให้ อยากตัดเป็นชุดเดรสนะคะ อยากตัดเป็นมินิเดรส อยากตัดเป็นทรงไทยเรือนต้น อยากตัดเป็นทรงไทยจิตรลดาแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ค่าผ้าพร้อมค่าตัดจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย แต่ถ้าตอนนี้นะคะกำลังรับดูรับชมนะคะ ผ่านทางสมาร์ททีวีนะ อยู่ที่บ้านใช่ไหมตอนนี้นะคะ ดูในคอมพิวเตอร์นะ ดูในแท็บเล็ตอยู่นะคะ แล้ววันนี้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมีแอปพลิเคชันท่านอยู่คุณพี่จ๋านำโทรศัพท์เครื่องนั้นนะมาสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนำโทรศัพท์เครื่องนั้นนะคะนำมาสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลย คุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย ชื่นชอบผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบผ้าไทยคุณลูกค้าคะอีกหนึ่งรูปแบบผ้าไทยละกันเนาะอีกหนึ่งรูปแบบผ้าไทยนะคะ ที่อยากให้พี่ๆนะคะได้สั่งตัดกันเนาะเลือกผ้าเราก็สั่งตัดได้เลยค่ะ เลือกผ้าเราก็สั่งตัดได้เลย เพราะว่าเราจะไม่ได้ตัดไว้เพราะว่าอะไรคะช่างนะคะทำงานเร็วมาก ช่างตัดเร็วค่ะ คุณลูกค้าค่ะของเรางาน handmade งานทำมือ แต่ของเรานะคะมีหลายช่างมีหลายทีมคุณลูกค้าค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ อยากตัดเป็นชุดเดรสอยากตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ที่นุ่มใส่อยู่เหรอเป็นผ้าขาวม้าค่ะพี่เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนค่ะ ชุดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวค่ะ แต่ถ้าต้องนะคะใช้ผ้าสองชิ้นนะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ รอบอกเยอะกว่านี้ แล้วก็ใหญ่กว่านี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัดแขนยาวอะไรเงี้ยเนาะ ต้องใช้ผ้าสองชิ้นแน่นอนคุณพี่จ๋า ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าอยากตัดนะคะ เลือกใช้ผ้ารุ่นไหน คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลย เพราะว่าผ้ามีให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้ที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลน เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลน ผ้าไทยทอเครื่องเนื้อนุ่มมากๆ คุณลูกค้าคะ ผ้าไทยนะคะ ลายดอกแก้วใหญ่ ผ้าไทยลายดอกแก้วใหญ่เห็นแล้วแบบชัดเจนมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ผืนที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้คือสีส้ม ผืนที่นุ่มถืออยู่ตอนนี้คือสีส้มค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลย คุณลูกค้าจะรับสองหลา หรือว่าคุณลูกค้าจะรับนะคะ เป็นผ้าตัดชุดสี่หลาได้เลยคุณพี่จ๋าสี่หลาเก้าร้อยเก้าสิบบาท สี่หลาเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นสีม่วงคะสีม่วงก็สวย สีม่วงนะคะ ก็จะมีความสวยเข้ม แล้วก็แบบว่าดูดีมีเสน่ห์ด้วยใช่ไหม ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่ชอบเฉดสีม่วงอยู่แล้ว ก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย คุณลูกค้านะคะ จะนำไปตัดใส่เอง หรือว่านะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็จะสั่งซื้อผ้าเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากผ้าไทยสวยๆนะคะ มอบให้เป็นของขวัญวันเกิดอย่างเงี้ย ของขวัญงานเกษียณอย่างเงี้ย คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย อยากดูอยากชมนะคะ ผ้ารุ่นไหนเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์ตอนนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า ผืนนี้จะเป็นสีแดงอมชมพู ผืนนี้จะเป็นสีแดงอมชมพูสวยอะ่ะ มันเหมือนแบบว่าแอปเปิลอะไรประมาณนี้ค่ะ ความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะ สีแดงอมชมพูนะคะ สีสวยๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เช่นเดียวกัน สั่งซื้อผ้าไปตัดชุดสี่หลาวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาท สี่หลาวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะ อยากได้เป็นผ้าขาวม้าใช่ไหม อยากได้เป็นผ้าเป็นผ้าตัดชุด ผ้าตัดชุดถ้าเป็นผ้าขาวม้านะ แนะนำให้เลยคุณพี่จ๋า เผื่อคุณลูกค้าแบบว่าอยากนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเนาะ เผื่อแบบว่าอยากตัดเป็นแขนยาวมากกว่านี้นะคะ ความยาวชุดเนาะ สามสิบห้า อาจจะสั้นไปสำหรับคุณลูกค้า แล้วก็รอบอก สี่สิบ นิ้วอาจจะไม่พอดีใช่ไหม คุณพี่สั่งซื้อผ้าสองชิ้นได้เลย คุณพี่สั่งซื้อผ้าขาวม้าสองชิ้นนะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวจัดส่งให้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติม ในส่วนของผ้าขาวม้านะคะ เป็นผ้าขาวม้าหมักโคลน เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนผืนใหญ่จัมโบ้ ต้องบอกคำนี้ว่าว่าเป็นผืนใหญ่จัมโบ้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้านะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรนะคะ ถ้าจะนำไปตัดเป็นชุดนะ คุณลูกค้าคะ ขอแนะนำให้สั่งซื้อสองชิ้นเลย คุณลูกค้าคะ ผ้าที่นุ่มถืออยู่ ลายนี้จะมีสองผืน ลายนี้จะมีสองผืน ซึ่งสามารถนำไปตัดชุดได้เลยค่ะ ซึ่งสามารถนำไปตัดชุดได้เลย เหมือนที่นุ่มบอกเห็นไหมคะ ถ้านุ่มมา ถ้าสำหรับนุ่มนะคะ นุ่มรอบอก สามสิบหก ค่ะ รอบเอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ ค่ะ ความยาวชุดอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นุ่มใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียว นุ่มใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวก็สามารถตัดชุดได้แล้ว แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่ากลัวไม่พอ คุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืนแบบนี้เลย คุณลูกค้าสั่งซื้อสองผืนแบบนี้ได้เลย สองผืน สี่ ร้อยห้าสิบ บาท สองผืน สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุณพี่จ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ บอกว่าอยากได้สักสองชุด สองชุดนะ คุณลูกค้าขาแปดร้อยบาท สองชุด แปดร้อย บาทใช่ไหม จะได้ผ้าทั้งหมดกี่ผืนคะ สี่ผืนใช่ไหม ไม่พอแค่นั้นค่ะ มีของแถมคุณลูกค้าคะ ของแถมคืออะไร แถมเป็นผ้าขาวม้าให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ อีกหนึ่งผืนขออนุญาตเลือกให้ละกันเนาะ อีกหนึ่งผืนทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขออนุญาตเป็นคนเลือกให้นะพี่ๆจ๋า งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆมีมากมายหลากหลายรูปแบบอยู่ที่ว่าเราจะชอบผ้ารุ่นไหนแค่นั้นเองค่ะ วันนี้ผ้าที่นุ่มเลือกนำมาตัดเย็บนะคะ ก็จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนเนื้อนุ่มๆแบบนี้ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยชอบเฉดสีไหนเลือกได้เลยนะคะพี่ๆคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะ มีหลากหลายเฉดสีค่ะ เรามีให้ดูให้ชมมากมายหลากหลายเฉดสีด้วยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวย มีแต่สีสวยๆค่ะพี่ นี่ไง อยากให้ดูให้ชมแบบนี้แหละค่ะ สีสวยค่ะ สวยทุกผืนเลย สวยทุกผืนจริงๆค่ะ คุณลูกค้าขานำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรนะคะ ผืนใหญ่มาก เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดค่ะ เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อละเอียด ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย เหมือนที่นุ่มบอกสั่งซื้อสี่ผืนวันนี้แปดร้อยบาทนะ ถ้าซื้อแค่สองผืนนะสี่ร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสี่ผืนค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อสี่ผืนนะสี่ผืนแปดร้อยบาท แถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย โอเคไหม ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบถูกใจโปรโมชั่นนี้ คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ว่าสนใจผ้าขาวม้า แล้วอยากเลือกผ้านะคะ อยากเลือกลายผ้าเอง คุณพี่จ๋า สแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะอัปเดตรูป จะส่งรูปให้คุณลูกค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์เท่านั้นนะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ แต่ขออนุญาตนะคะ ผ่า อ่า ส่ง ส่งรูปผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ คุณลูกค้าคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถนะคะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ แอดไลน์เข้ามาได้เลย แอดไลน์เข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ถ้าชอบสนใจนะ คุณลูกค้าขาผ้าขาวม้าค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ สี่ผืนแปดร้อยบาท แถมฟรีทันทีหนึ่งผืนด้วย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ชอบนะคะ สีไหนผืนไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ทางร้านจะอัปเดตนะคะ ลายผ้าสีผ้าล่าสุด ให้คุณพี่ได้เลือกได้ชมกันด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ผ้าไทยสวยๆนะ คุณลูกค้าขากดไลค์หรือยัง กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าขารับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม รวมไปถึงนะคะ ของขวัญของฝากที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้ มีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายเลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ถ้าชอบผ้าไทยนะคะ ก็คิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ พี่ๆจ๋า มีงานผ้าไทยมีผ้าสวยๆมากมายหลากหลายรูปแบบให้คุณพี่นะคะ ได้เลือกได้ช็อปกันเยอะเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะนำผ้าไปใช้งานในรูปแบบไหน ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกของรับไหว้ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย หรือว่านะคะจะนำไปนะคะ ต่อยอดนำไปนะคะ แบบว่าออกแบบผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมคุณลูกค้าคะตอนนี้ทำเป็นกระเป๋า ตอนนี้เสื้อผ้านะ คุณลูกค้าขาสวยมากๆนะคะ เลือกใช้ผ้าไทยของเรานี่แหละค่ะ สวมใส่ผ้าไทยนะคะ ตัดออกมาได้แบบหลากหลายมากๆด้วยใช่ไหมขอบพระคุณนะคะ พี่ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะนุ่มนะคะ ก็นำผ้าไทยของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ทำให้ช่างเนาะส่งให้ช่างนะเขาแบบว่าตัดให้นะนุ่มก็จะออกแบบแล้วก็วางลายผ้าใช่ไหมแล้วช่างเขาก็จะเป็นคนดำเนินการตัดเย็บมาให้แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะก็อยากให้พี่ๆนะคะ ได้เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะรูปแบบของผ้าไทยที่มีมากมายหลากหลายจริงๆ คุณลูกค้าค่ะผ้าแต่ละรุ่นผ้าแต่ละแบบ เวลาตัดออกมานะคะ เวลานำมาสวมใส่ก็จะมีแบบว่ามีความหลากหลาย มีความสวยแตกต่างกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนแค่นั้นเองค่ะ ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบที่เป็นแบบชุดผ้าขาวม้าที่เป็นมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่ หรือว่าอยากตัดเป็นชุดเดรสยาวเป็น maxi dress คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ชุดมินิเดรสความยาวชุดไม่เกิน สามสิบห้า นิ้วค่ะ แล้วก็ maxi dress คุณลูกค้าขาความยาวชุดได้ถึง ห้าสิบ นิ้วเลย ความหมายประมาณนี้คุณลูกค้าขาแล้วก็ราคาแตกต่างกันขึ้นอยู่กับนะคะ ความยาวขึ้นอยู่กับไซส์ของเสื้อขึ้นอยู่กับความยาวแขน เพราะว่านะคะ ถ้าใช้ผ้าหนึ่งผืนแบบนี้ถ้าเป็นผ้าขาวม้าใช่ไหมถ้าเป็นชุดนี้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่ก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะนะคะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วค่ะ ความยาวชุดไม่เกิน สามสิบห้า นิ้ว ความยาวแขนไม่เกิน แปดจุดห้า นะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณคุณลูกค้าก็สามารถนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย เพราะว่าคุณลูกค้าต้องทราบอยู่แล้วแหละว่าตนเองนะคะ ใส่เสื้อรอบอกเท่าไหร่ เอวเท่าไหร่ สะโพกเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณลูกค้าก็ชอบสวมใส่ชุดที่แบบว่าใส่ใส่พอดีตัวนะคะใส่ใส่พอดีตัว ใส่ชุดเข้ารูปแต่ไม่ใช่ชุดชุดรัดรูปนะ เป็นชุดที่ใส่แล้วแบบว่าเข้ารูปเข้าหุ่นนะคะทำให้เราดูแบบว่าเรามีสัดส่วนมีเชฟมากยิ่งขึ้นคุณพี่จ๋าซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ ถ้าชอบผ้าไทยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ งานผ้าไทยของฝากมีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเป็นผ้าตัด